และในที่สุดครับก็มีเพียงแค่ สิบ คนเท่านั้นที่มีโอกาสเข้าไปช่วงชิงตำแหน่งตัวแทนภาคเหนือ พวกเขาจะสามารถโชว์แววเด่นขึ้นมาได้หรือไม่ในการแข่งขันครั้งสำคัญครั้งนี้ เราจะไปชมพร้อมๆกันครับ
โปรดอย่ามองว่าฉัน เหมือนคนน่ารำคาญ อย่าโกรธเคืองที่ฉัน วุ่นวายและอ่อนไหว แค่อาการไขว่คว้า ของคนที่เหงาใจ หวังจะฝากความรักครั้งสุดท้าย ไว้ที่เธอ
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
ผมเรียนอยู่มแม่ฟ้าหลวงครับผม พ่อค้าขายครับ บ้านขายตุ๊กตาครับเป็นพวก gift shop ใหญ่ที่สุดในเชียงราย คือเอ่ยชื่อก็รู้จักกันทั่วเชียงรายอะไรเงี้ยครับ
งดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า
คือลูกคนจีนนะครับ ก็ห่วงห่วงห่วงลูกครับเขาจะคิดว่าพวกผมยังไม่โตยังไงก็ไม่โตครับทำอะไรให้ตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วแบบอยากทำของขวัญชิ้นนี้ให้พ่อแบบเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้นะอะไรเงี้ยครับ
เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
สู่สู่วันน้อยๆปล่อยให้ลอยไปสู่วิมานทิ้งอารมณ์ในใจเมื่อวานไม่ต้องคิดถึงใคร
บอกได้ค่ะรักมากมายรักเธอมันมากมายไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้
ยกโทษให้เธอตลอด ก็เก็บความเจ็บ
จบปีสองครับแล้วก็ตอนนี้ drop คือทางบ้านไม่ค่อย มีกำลังจะส่งมีเงินยากจนหน่อยครับ คุณพ่อแม่ทำงานทำนาครับ
เธอมีคำแก้ตัวยังไง คงไม่เชื่ออีก พอสักที
อยู่ที่บ้านกับพ่อแม่นะครับแต่ไม่ได้ขอเงินพ่อแม่ทำงานหาเลี้ยงตัวเองครับงานแรกก็ทำไปสมัครที่รีสอร์ทที่ปาย bellboy ครับเสร็จแล้วก็ไปทำงานร้านกาแฟแล้วก็เดินแบบครับที่เชียงใหม่ครับ
มีน้ำใจ มากไปยิ่งโดนทำร้ายมาทุกที
มาเดินมาเดินเล่นที่นี่ครับที่กาดสวนแก้วแล้วเขามาเจอ เราก็ชอบทางนี้ด้วยครับก็ได้เงินด้วยก็ โอเคครับ
ฉัน ไม่มีวันที่จะรับสายเธออีก จะหลีกหนีไปให้ไกลสุดสายตา
อยากก้าวหน้ากว่านี้ครับ ให้ชีวิตดีกว่านี้ครับ ให้ได้ตังค์เยอะกว่านี้ ให้เราเจริญขึ้นกว่านี้ยังไง
เธอเข้าใจว่า อย่าโทรมารบกวนได้ไหม
เธอก็คงจะเลือกเขา ถ้าเขาจะกลับมาหา และฉันก็รู้ว่าฉันต้องไปอยู่ดี
ไม่มีอีกแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
ก็เป็นคนเชียงใหม่เลยค่ะ อยู่กับคุณแม่แล้วก็แฟนใหม่ของคุณแม่อีกคนนึง
ก็ยังคงยืนยันจริงๆว่าฉันพยายาม
คุณพ่อก็มีแฟนใหม่ค่ะ
พยายามจะเป็น
น้องชายก็อยู่กับพ่อ
ให้ใกล้เคียงคนที่เธอนึกฝัน
ตั้งแต่พ่อมีครอบครัวใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แฟนใหม่ของพ่อคือไม่ให้เจอเลย ห้ามโทรห้ามเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเจอก็ต้องแอบเจอ
กับคนที่เธอได้เลือกมาเดินข้างกาย
คิดถึงมาก อย่างวันเกิดพ่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่หนูก็ได้แค่โทรไป หนูมายืนต่อแถวหนูก็โทรไปหาพ่อให้พ่ออวยพรให้หน่อย แล้วก็ Happy Birthday พ่ออย่างเงี้ยค่ะ
นิสัยที่มันติดมาไม่หาย
พ่อก็บอกว่า ก็ให้พยายามละกัน ทำให้เต็มที่ ก็คุยอะไรกันไม่ได้มากค่ะ เพราะว่าพ่อพ่อก็ไม่ไม่ว่างอะไรเงี้ย
อดใจรอไม่นานอดทนได้ไหม แค่ไม่นาน
จะบอกว่าคิดถึงพ่อแล้วก็รักพ่อมาก ถ้าเป็นไปได้อยากจะอยู่กับพ่อทุกวันเลย แต่มันก็เป็นไปไม่ได้
จะเป็นคนรักที่ดีให้กัน จะทำให้เธอหายเหนื่อยสักวัน
อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ทอดพาดวงใจเราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำและผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าเก็บมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ
ถอดใจไป ยังวิบาเดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ ทุกสภาเดียวได้ภายใต้ เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าเก็บมาเรียงร้อยเป็นเมื่อไร คล้องใจ คู่กัน
ร้องได้ไม่ดีเลยค่ะลืมเนื้อเพลงหมดเลยค่ะตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเพลงมันยังไม่ คือเพิ่งหัดร้องเมื่อวานแต่มันคือรู้จักอยู่แล้วยังไม่คุ้นหูค่ะแต่ก็ร้องเพลงเพิ่งหัดเมื่อวานแล้วก็คำศัพท์มันก็มันไม่ใช่เหมือนเพลงธรรมดามันเป็นเพลงเก่ามันก็จะคำศัพท์ยากๆนิดนึงซึ่งมันก็ ยังร้องไม่ดีเลยค่ะ ไม่เป็นไร
บอกไปสิ
ดีใจค่ะ
ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยววันนี้คือก็ดีใจว่า ดีใจว่าไม่มีใครว่าดีที่สุดแล้ววันนี้ก็ทำ
ถึงน้องจะไม่ไม่ได้เข้ารอบหรือว่ายังไงเนี่ยก็คิดว่าน้องทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ใจสั่นมากขาสั่นหมดเลยครับ คุณแม่ครับ
ได้ยินได้ยินเต่า ก็รู้สึกว่าก็ดีดีเต่าว่าทำดีที่สุดแล้วก็ เนี่ยก็ดีใจละเจ้าแล้วเราก็บ่ต้องไปเครียดไปอย่างอื่นมากต่อ
หายเครียดเยอะเลยครับ <laughs> เมื่อกี้เข้าไป ปวดปวดท้องเข้าห้องน้ำ <laughs> ต้องไปร้องก่อน
คุณแม่ไปไหว้พระที่ดอยสุเทพขอให้น้องดัง
โล่งค่ะโล่งมากก็คือรอคอยมานานแล้วก็ซ้อมซ้อมไว้หลายวันนี้ค่ะ
ก็ลุ้นอยู่แล้วอยากให้ลูกทำให้ดีที่สุดเพราะว่าบอกว่า ทำมีสมาธิให้ดีแล้วก็ร้องให้ดีที่สุดนะลูกไม่เป็นไร
พอใจครับพอใจมากครับไม่มีอะไรผิดพลาดก็พอใจมากที่สุดครับ
เพราะทุกคนเลยอ่ะจริงเพราะทุกคนเลยอ่ะ นะ อยู่ที่นี้อยู่ที่ ท่านกรรมการ
ในสิบผู้เข้าแข่งขันนี้ใครจะได้ไปต่อเป็นตัวแทนภาคเหนือช่วงหน้าห้ามพลาด